สามเณร ที่ศึกษาเล่าเรียนภาษาบาลี และสอบไล่ได้ถึงเปรียญธรรมเก้าประโยค ซึ่งถือว่าเป็นการให้ สาธุชน ผู้มีใจบุญใจสัตกุศลยิ่งใหญ่ เห็นความสำคัญการศึกษาเล่าเรียนภาษาบาลีและสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาเจ้าสำนักเรียน เจ้าคณะภาค เจ้าสำนักเรียน ได้มา รับโล่เกียรติยศ ตามหลักคำสอน ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมา พระพุทธศาสนาก็จะ แพร่ขยายกว้างไกลออกไป เหมือนดังที่ได้ผ่านมา เธอ
สาธุ
กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน แด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
เหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะจะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมอันประณีต ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน
และในโอกาสนี้หลวงพ่อทัตตชีโว พร้อมด้วยผู้แทนคณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย จะได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สักครู่หลวงพ่อทัตตชีโว จะได้กล่าวขอบคุณพระมหาเถระทุกรูป ที่เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญให้แก่สา และในช่วงนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ปิติเบิกบานใจในบุญที่กำลังบังเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเป็น